เช้าวันที่สาม ของการลาดตระเวนนะครับ เช้านี้ก็มีฝนตก ปล่อยๆนะครับ แต่ละคนก็ ตื่นเช้ามากินกาแฟ อยู่ที่เต็นท์บักจ่อย
ใส่กับก้านอย่างนี้ มัน ไม่ได้
ก็
อย่างนี้นะ
เช้านี้วันนี้เราก็จะไปตาม
แล้ว นี่ไป
เส้นทางนี้นะครับ
นี่ก็ใส่นี่ก็สอบ
ไป ทางที่เราเคยไปติดกล้องมาก่อนนะ ภารกิจเรา คราวนี้ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ผมก็จะหุงข้าวก่อนนะครับ พร้อม ทำข้าวเสร็จแล้วก็พร้อมออกเดินทางต่อ ต้มยำอะไรเสใกล้แล้ว
ต้มยำไก่
ติดชูเท่เนี่ยอะไรเงี้ย
ถูกแล้วเนาะ
<laughs> จ้อยยังไม่เจอตอนที่เราฉีดน้ำออกไงน้ำใสๆเนี่ย ขุ่นคลั่กได้ตัวกอง
อืม
ว่าถ้าพีปุ๊บอะไม่อยู่ไม่อยู่ที่นั่นอะมันต้องทำบนใหญ่นี่ เนี่ยต่อไม่เจอ
หนึ่งสองสาม โอเค
นะ พร้อมเดินทาง นี่ก็พร้อมออกเดินทางครับ อย่างเป้าหมายต่อไป นะครับเดินทางไปพร้อมกันครับ วันนี้ก็ชิวๆครับไม่ต้องขึ้นเขาละ แต่ก็จะเดินเลาะตามลำห้วยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอภารกิจพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ห้าก็เดินทางกลับ นะ ตรงนี้เมื่อก่อนก็นอนประจำรกนะครับ นี่ก็มาทำใหม่ละ
ไม่ได้เสียบนี่มา ข้างๆนี่ นี่ข้างๆมาเสา อืมเนี่ยพวกเรา ไม่ใช่ข้างบนนี่ไง ข้างๆนะ ด้วยนะ ที่หนึ่งก็อยู่เสียบเลย
ไปไหนจ้อยเรือเมตร
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูก่อน หรือว่าเสียบมาแล้วนะ
โอ้ย
ไม่เขา แต่ไปตื่นเลย
ช่วงนี้น้ำก็ มีตลอดนะครับเพราะว่า ช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะไม่มีครับ ก็จะเป็นแอ่งๆถ้าหน้าฝนก็จะมีตลอด ทั้งสายครับลงไปถึงหมู่บ้านนะครับ เห็นแล้วจะ
เห็ดเมา
เป็นเมา โอ้หมูใหญ่นะจ้อยนะ เห็ดเมา
เนี่ยเห็ดเนี่ยกินได้
ไหนจ้อยดูดิ สดๆได้ป่ะ
เนี่ยอืม
ฮะ
ใช่
ลองโชว์นี่
เนี่ย
เดี๋ยว เอฟ ซี อย่าไม่เชื่อ
นี่
กินให้ดูนะจ้อย กินได้ป่ะ
ดมก่อนเหม็นสาบว่ะ
ได้ไม่ได้สรุป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วแล้วยางน้ำใช้ไปชูรอยอ่ะ
เราก็นั่งพักกันก่อนนะครับหลังจากเดิน
นั่นน่ะเป็นตุ่มอยู่ที่เนี่ย
มาได้สักพักแล้ว ก็ นั่งพักกันก่อนครับเพราะ ทางนี้อีกไกลครับ นั่งก่อนแพ้ ไม่นั่งหรอแพ้ ก็เถอะ โอ้นี่ดูว่า
รอยมันลงไปนี่นะ
ฮะ
รอยมันลงไปนี่นะ
อืม โอ้ ก็เส้นทางที่มาเมื่อก่อน เปลี่ยนนะพี่แอนนะนี่รกเยอะแล้วนะ รกรกมากเลย ก็ต้องเฉาะหาช่องกันใหม่
รอยหมี
ไหนพี่ใช่ป่ะ
ไปดิ
อ๋อเออเล็บมันนี่ว่า เสียรอยมีเปล่า
แต่ร้อยเก่าวันนี้นะ
เพื่อนดูรอยมีนะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้มีอะไรพี่มีควาย
มันเป็นหมีควาย
เดี๋ยวจะขึ้นไปต้นนี้นะครับรอยเพียบเลย
มีควาย
อืม
เหมือนเรามีเต่า
เดี๋ยวเราก็จะวัดขนาดจดบันทึกเหมือนเดิมครับ ก็หลังจากเราเดินมาพักใหญ่แล้วเราก็หาที่พัก ตอนเที่ยงกันแล้วนะครับ นี่ก็ก่อไฟไล่ยุง นะครับกับข้าวเราเตรียมมาเมื่อเช้าเรียบร้อยแล้ว อากาศดีครับเมื่อกี้ก็โดนแตนไปตัวนึง
ฮัลโหลฮัลโหลเอฟซีสี่
<laughs>
เป็นดี
อืม
เชื่อเขาส่ง อย่าแพ้อย่าพลาม
เดี๋ยวก็กินข้าวกันที่นี่ครับเที่ยงนี้ กับพวกเราห้าคนครับ
อันนี้มาไฟ ใช่แล้ว นี่มาไฟ
โอ้
มาไฟอ่ะก็อยู่ตามเนี้ย ไม่ใช่มาไฟหรอมาไฟสามเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย นี่มาไฟเหรอ
แต่มันชัน ก็ลงดิ่งตรงนี้นะ
เอาแต่ลงลงยิง
ขึ้นมาลงดิ่ง
นี่เราเดี๋ยวดูในแผนที่ที่มันไม่เท่าไหร่ แต่ลงอ่ะแต่ลงลงไปทางวังโคกดิ่ง
มันรก ไม่มีคนเดิน
ลก อืม ในทางเขาจมูกที่ใครเดิน
มีทอง
ทำตะทองนะเออนี่กำลังนะครับ ไอ้จมูกลูกเมียนะอืมโอ้เขาเขียวเนี่ยนะอืมอืม ใหญ่
ต้นมันเลอะเลยเว้ยต้นมะไฟต้นนี้
อืม ต้นอะไรนะแม่
ไฟ
มะไฟไหม อืม
มาไฟ
อ๋อ ช่วงนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ละ ต้นใหญ่เนี่ย ไม่แพ้นะ
นั่น
ต้นไม้
อุดมสมบูรณ์
อืม
ตราบใดที่ต้นไม้ใหญ่ยังมีเราก็ไม่อดน้ำ
ทางก็รกครับเปิดช่องหน่อย รอบหน้ามาก็ สบายนะแม่นะ
อืม หนัก ทั้งขาวดำ
ครับ
เอาไปดองกับเหล้าแก้
อะไรนะค้างคาวดำ
ข้าวดำ
เอาไปดองกับเหล้า แก้ปวดหลังปวดเอว บำรุงร่างกายเจริญอาหาร
กินทีไรเนี่ยกูเมื่อยมาเมื่อยทุกทีเลย แดกเยอะไปหน่อยนึง เมื่อย
หมดนะจอยหมดดำนะ
แย่
หืม
ดอง ไอ้เก้าตัวรวมกันนะ
อืม
กินเป๊กเดียวแค่นั้นนะ
เป็นไง
กินข้าวเสร็จปุ๊บ
หลับเลย
โอ้โห เอาไม่ลงเลยทีเนี้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะ หาที่พักกันแล้ว นะครับเพราะเดี๋ยวต้องทำกับข้าวหุงข้าวอะไรกันอีก นะครับ เตรียมหาฟืนหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้า ป่า ที่ว่าต้นไม้เยอะๆแล้วนะครับจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะเลย ช่องทางที่เคยเดินกันมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะสิ
อืม
เพราะที่ปลูกต้นไม้มันยังเยอะอยู่ไง
ไม้มันเยอะแต่เนี้ย
อืม
ลงทัวร์สามสี่คนเอา
โอเคครับก็
ที่ตรงนั้นกระทิงก็มีข้างๆห้วย
ใช่ครับ ตรงนี้ผมว่า คุยกันแล้วว่าตรงนี้ดีกว่า
เจอ
ว่าไงประเดะ
พูดเจอ
ประเดะ ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
โอเค
เอาละ ลูกกว้างกว้าง
อืม
นะ มันเนี่ยสมัยแน่สิ โจมึงอยู่บ่อนเขาแล้ว
<laughs> เออ
เรียไม่โจยอีกมือนะ นอน ลาอีอ่ะ
ก็เดี๋ยวหาที่พักก่อนนะครับใกล้ลำธาร ทีนี้เราก็ทำที่จะผูกเปนะครับ ทำที่นอนของแต่ละคนนะครับ พี่เจ้าก็ตรงโน้นนะครับ เปกับปักจ้อยข้างบนครับ <laughs> ทำเลดีนะแกตรงนี้
อืม
ทำเลดีนะ
ดีดีดี
เดี๋ยวนอนกับแม่นะ
ได้
เป็นเพื่อนกัน ไปดู ดู หาฟืนมาก่อนนะครับคืนนี้นะแม่นะ ไปอยู่ โอเคไปก่อน
อุ้ยไอ้ไร มึงโดนอะไร กูกี้ กูเกือบโดนมีดเลย กูโดนแค่ทู่กูจะโดนมีดฟันจะหัก
ไฟแรงเว้ย
โอ้โหเลยทั้งหมดเลย ผากหรือเปล่าวะ ผากหรือเปล่าทั้ง
คน อันนี้ดีนะมันหน้าฝนนะถ้าเกิดหน้าแรงนะยิ่งวันนี้
โอ้หมด
ทันใช่ไหม
พอเราเดินแล้วขนมันปลิวอะ
โอ้โห
นี่อะไร
ผาก
ไม่ขาดนะ
ยิงถ้า
อ๋อ
นอนไม่กลางไฟชีสนะเออ
ปลาไอ้ผากมันไม่เป็นหรอกผากมันตายที่ไหน
หมด
ถึงบอกนอนอย่างนี้ก็นอนในภาคอ่ะเอานอนอย่างนี้ดีกว่า
นอนในผาก
นอนในภาคนะ
เย็นนี้เราจะมาดูเชฟสี ทำกับข้าวแกงอะไรสีวันนี้ แกงส้ม
เผ็ดมะเขือ
อะ
ผัดเผ็ดมะเขือ
อ๋อผัดเผ็ดมะเขือ
มาตายเลยกู
กี่กี่อย่างนะสีวันนี้อย่างเดียว ใช่ป่ะ
ของเราอย่างเดียวฮะ
อ๋ออย่าง พอเรามีกุ้งเชียงกับ
มีเค็มปลาเค็ม
ปลาปลาเค็มละ
แล้วก็น้ำพริกผัก
อืม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกรรมวิธี
กรรมวิธีเป็นไร
<laughs>
เอาขนาดนั้นเลย
การทำ กับข้าวครับ
จ้อย เอากระเป๋าดำเนี่ยมาทีเดียว เดี๋ยว
เป็นกูนะกูทำกับข้าวนะกูมาไว้ใกล้ๆตัวกูหมดหรอก
ไอ้บอกกันว่ามันจะเอิร์ด
กูค่อยทำ ไม่ใช่ไอ้นู่นไอ้นี่ช้อนไม่มีอะไรไม่มี
อย่าลืม
มึงมาให้กูติดแก๊สด้วยไอ้ชิบหาย เอากี่ห่อ
เอาเดี๋ยวพอแล้ว
พรุ่งนี้ปึ๊บปึ๊บอีกวันสามห่อพอดี
พอพรุ่งนี้วันหนึ่ง
ไม่ต้องเอากลับไปแก้มเหล้านะที่เหลือเนี่ย
<laughs> เคฟซีวันนี้
อืมตกที
ถ่ายให้เมียดู
อุ้ยร้อน ท้าจับ
ถอดกางเกงมาดิ
ไอ้ผู้ มันนี่ที่เส้นล่านี่หยาเมื่อนะ เขียวว่าเมง
<laughs> บริการประทับใจ
น้ำเพลาก็ได้
อืม <laughs> เดี๋ยวคิวกูแน่ใช่ไหม
เอาหยวกกล้วยมาแกงกันเดี๋ยวมั้งแกงข้าวคั่วไหม
ได้
ดี
เดี๋ยวจะแบกเดี๋ยวตัดต้นกล้วยมาให้
ไอเนี่ยเอาห่าง
อุ้ย น่าจะผ่านแล้วมั้ง
ไม่ใส่
ไอ้ซุไอ้แถวนั้นน่าจะมีกล้วยมั้ง
ไม่ใช่นี่จะ ตัดมาแล้วใส่ถุงไว้
อ๋อ
อ่า
หั่นไปเลยไว้แบบแบบนั้นเลยนะ
หรือว่าจะหั่นมาเลย
หั่นมันเลยก็ได้
ผมไม่รู้มันจะดำหรือเปล่า
เออเว้ยงั้นเราก็ตั้งทั้งยอดไอ้ทั้งนั้น
อืม
อืม
ม้วนให้ดีเดี๋ยวม้วนนะ
แต่ว่าเนี่ยต้องเอาเปลือกแก่เอาเปลือกเปลือกแก่มาด้วย
อ่า
ถึงมาลอกทิ้ง
ดีสุดครับ
อืม
ไม่ใช่ภาษาไทยดิ เราจะได้เก็บข้อมูลได้
ภาษาไทยอ่ะ
กบสามขา
เนี่ยกว้าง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 
ภาษาไทยไม่รู้ว่า ถ้าภาษากะเหรี่ยงดีดีสุดครับ
เรื่องค่ะ
อืม
ตัวเป็นใหญ่ไหม
ตัวไม่ใหญ่
ประมาณ
เล็กเล็ก
โอ้ที่ไปงั้นเราก็
เล็ก
ฮะ
เต็มที่หมดเลยนะไปนะโอ้โห
อืม เนี่ย
ไอ้เรื่องที่เราไปเราไปที่เราไปไปดูรถรถรถไปไหน
ตัวนิดเดียว ไอ้ที่ว่า ตัวต่ำๆนี้อืม อืม ดีสุดค่ะ แต่ภาษาของไอ้เราคุยข้อมูลเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่แล้ว